ไปไหน มานี่ เร็ว ความดื้อของแมว มา ทำอะไรเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย สร้อยคอเริ่มเปื่อยแล้วอะ ดูดิ โอ้เนี่ย มันเปื่อยแล้วเนี่ย อย่าทำให้ใหม่ดีกว่า ไปทำสร้อยคอกันดีกว่า ลูกของฉัน ไปทำสร้อยคอกันดีกว่า ขาดไม่ได้ละ น้ำหวานๆหนึ่งแก้ว จัดไป วันนี้เราจะทำธีมคุณหนูกับไข่มุกเกรด A ของเรา วันนี้กี่มิลวะ 6 มิลนะ เฮ้ย 8 มิล ลูกนี้ 8 มิล 8 มิลเนาะ ไป เราไปดูอุปกรณ์อย่างอื่นกันดีกว่า เปิดอุปกรณ์ก่อน <laughs> ไม่ได้ทำมานาน เก็บใส่กล่อง นี่อุปกรณ์ของเรา เยอะแยะไปหมด เดี๋ยววันนี้เราจะใช้อะไรดี วันนี้ อันนี้ไม่น่าได้ใช้ อันนี้ก็ไม่น่าได้ใช้ อันนี้ก็ไม่น่าได้ใช้ นี่ที่เราจะใช้คือตัวนี้ กระดิ่งน้องแมว ได้แล้วหนึ่งอย่าง ต่อไปก็อะไรอีกดี อันนี้อะไร นี่ลูกปัดน้อย ไม่น่าได้ใช้ นี่ไง เจอแล้ว อันนี้อะไร อันนี้เป็นพวกถุงแพ็คของ ออกไปก่อน นี่ไง เจอแล้ว ดอกไม้ของเรา เดี๋ยววันนี้เราจะทำธีมคุณหนู ก็จะใช้ดอกไม้แบบสีอ่อนๆแล้วกันเนาะ นี่ เอ็นเราอยู่นี่ หุย เอ็นจะหมดแล้วอ่ะ จะพอไหมเนี่ย เอ็นยืด อันนี้อะไร อันนี้ลูกปัด เอ็นยืดเราจะหมดแล้ว อันนี้ลูกปัดสำหรับทำแมสนะ แต่ตอนนี้หยุดทำแล้ว ไม่ใช่หยุดทำแบบยังไม่มีอารมณ์ทำตอนนี้ สีก็สวยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำธีมคุณหนู เราก็เลยต้องใช้ไข่มุกค่ะ ธีมคุณหนู ของกัน เก็บของก่อน ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกัน มาเรามาเริ่มกัน ก่อนของเราเนาะมีแค่ไม่กี่อย่างแล้วมันก็ทำง่ายมาก วันนี้เราใช้เป็น ครีม แมวคุณหนูเราก็จะใช้เป็นไข่มุกสีขาว เดี๋ยวเรามาเลือกดอกกันดีกว่า ดอกก็ใช้ดอกสีอะไรดี เฮ้ยนี่ก็ได้อยู่นะเนาะ ธีมไข่มุกสีขาวกับ ดอกไม้ สีอะไรอะสีเปลือกไข่หน่อยๆจะออกขาวก็ไม่ขาวเนาะ เปลือกไข่ เหมือนกันไหม อ่ะตกลงเราใช้สีนี้แล้วกัน อ่ะได้อุปกรณ์แล้ว เฮ้ยเราก็ต้องอย่าลืมห่วง ห่วงของเรา แล้วก็ต่อไปก็ ปิดก่อนนะ ขาดไม่ได้เลยเอ็นยืด <laughs> ออกไม่ได้ เอ็นยืดของเราใกล้จะหมดแล้ว เพราะเมื่อก่อนเราทำสร้อยคอน้องแมวขายด้วย ก็เลย <laughs> จะหมดแล้ว ช่วงนี้หยุดพัก <laughs> หยุดพักก่อน อันนี้ไข่มุกเก่า ไข่มุกเก่าที่เคยทำขาย แต่อันนี้จะ เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มาก เราจะเลือกแบบว่าไข่มุกเคลือบหนาหน่อย มันจะได้แบบนานๆลอกที วันนี้ธีมคุณหนูเอากระดิ่งสีอะไรดี สีขาวไหม เอาแบบว่าขาวล้วนไปเลยไหม เนาะ ธีมคุณหนูเราก็ต้องแบบว่าขาวล้วนไปเลยละกัน กระดิ่งสีขาว ดอกไม้สีขาว แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยใช้ห่วง ห่วงนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า น้อย ขอยืมใช้ลูกปัดหน่อย เดี๋ยวเรามาเทลูกปัดกัน
ครีมลบเราอยู่ไหน ลืมอันต่อไปเราต้องใช้ครีมลบในการหรือไม่ต้องใช้
สร้อยคอขนาดของน้องแมวเราก็จะใช้ 23 เซน 23 เซนนี่คือเผื่อแล้วนะ สำหรับคอแมวอ้วนๆของเรา 26 หน่อยเราก็จะเว้นเอาไว้มัดประมาณสัก 1 นิ้ว เนาะ 1 นิ้วหรือ 2 เซนก็ได้ มาวัดกัน
26ตีไปสัก29เดี๋ยว29แล้วกัน ตัดเลย เดี๋ยวตอน
มัดเดี๋ยวมันก็จะขนาดพอดี เนาะ เราจะใช้เป็น2เส้นคู่อย่างนี้นะครับ เพื่อความ แน่นหนา เพราะแมวเรามัน ชอบเกาคอ มันก็เลยต้องทำแบบแน่นๆหน่อย เสร็จแล้ว แล้วก็ตรงปลายเราจะมัดปมไว้กันลูกปัดหลุด ตอนเวลาร้อยก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยแกะออกทีหลัง น่าจะแกะง่าย
ประมาณนี้ พอ ร้อยเลย
แล้วก็ค่อยๆร้อยไป ตาก็ไม่ค่อยดีอยู่นะ โอ้ยร้อยยากร้อยเย็นจังเลย นี่ <laughs> ใช้สองเส้น ใช้สองเส้น มันไม่ทะลุ
ต้องร้อยทีละเส้นก่อน รูมันเล็กมากเลย แล้วเราต้องใช้แบบ รูเล็กแล้วมันแบบร้อยยากมาก ดูสิขนาดเส้นเดียวมันยังไม่โผล่เลยอะ นะต้องร้อยทีละเส้น โอ้ยฉันท้อมากเลย ฉันไม่มีเข็ม ใครมีเข็มก็ได้เลยนะดิฉันใช้มือล้วนๆค่ะ แล้วก็ร้อยยากมากค่ะ โอ้ยดูสิ
ก็จะโผล่ แทบตาย แทบตาย อ่ะเดี๋ยวเราจะร้อยให้ดูอีก1 เม็ดแล้วเราก็จะตัดไปตอนร้อยเสร็จเลยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เพราะว่ากว่าจะร้อยหมดก็ น่าจะใช้หลายเวลา มาเดี๋ยวเราไปดูตอนร้อยเสร็จกันเลยดีกว่า นี่พวกเธอฉันได้ครึ่งทางแล้วดูสิ เวลาเราเจอลูกปัดแบบว่ารูตันๆหน่อยอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะใช้นี่เลย ปากกา <laughs> ทิ่มลงไปเห็นไหม มันก็จะร้อยง่ายขึ้นนะทีนี้ เพราะบางครั้งเขาย้อมสีแล้วมันแบบว่าสีมันปิดรูนะ เมื่อรูมันก็เลย ตันๆแทงไม่ค่อยทะลุเท่าไหร่เห็นไหมสบายเลยทีนี้ ก็แทงรูอันนี้ก็ไม่น่าจะตัดเท่าไหร่
นี่มันจะร้อยง่ายโอเค ที่ไหนไม่สวยเราก็จะไม่ใช้นะเดี๋ยวแมวเราเครื่อง แมวเราไฮโซมาก ของประดับก็ต้องแบบทำเองนะแมวเรา ถ้าซื้อมาใส่คันคอ
ง่า แล้วก็ร้อยเกือบเต็มแหละเดี๋ยวเรา วัดอีกทีกันเหนียวกันเหนียว ทำไม่สวยเดี๋ยวเมียวเครื่อง วัดอีกทีว่าได้26ไหม ปัด เฮ้ย24เอง ต้องใส่อีกประมาณ3 เม็ด นี่แหละ ช่วงเวลาวัดมัดนี่แหละโอ้ย <laughs> ฉันเอาไอ้นี่ไม่ออก แน่นมา ได้แล้ว ใจเย็น จับสองปลายให้เท่ากันแบบนี้นะ แล้วเราก็ขมวดไปเลย โอ้โหรัดนิ้วรัดนิ้ว ช่วงนี้แหละ มัดยากหน่อย ใครมีเทคนิคมัดง่ายๆก็ บอกได้นะ แต่ว่าเรามัด นี่ไงได้แล้ว ปึ๊บ นี่แค่นี้เองนะ ดึงให้แน่นๆ โอ้ มันยังไม่แน่น อุ้ยแบตจะหมด แน่นแล้ว น่าจะแน่นแล้วนะ แน่นแล้ว ตัดเลย ง่ายมากทุกคน แล้วเราก็จะมาตกแต่ง ใส่ดอกไม้กันเนาะ อันนี้เราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยหน่อยนิดนึง อันนี้น่าจะได้ แล้วก็ต่อไป ครีมมันใช้ยากมาก รอเข้าไปเลย ยังไม่สนิทกันหรือยัง ยัง เราต้องบีบก็เว้นช่วงไว้ประมาณสัก 2 เม็ดเนาะ บีบให้สนิทกันเนาะ แล้วก็ถ้างั้นรอเข้าไปเลย โอ้โห สนิทเกิน ดูสิ คุณหนูไม่ไหว เสร็จแล้ว เราไปหาน้องแมวรีวิวกันดีกว่า <laughs> ใส่แพ็คแบบเหมือนฉันซื้อของใหม่มาอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่ไป ใส่ไปให้มันดูเก๋ๆ ให้มันดูแบบฉันเพิ่งซื้อมาใหม่นะ อะไรแบบนี้ <laughs> เด็กน่ารักไม่ไหวอ่ะ ดูสิน่ารักมากเลย ว้าว อ้วนจังเลยเนาะ น่ารักน่ารัก เตรียมคุณหนูสีขาวไข่มุกจ้า อย่างงอแงลูก อย่างงอแง เปลี่ยนสร้อยคอใหม่ก่อน <laughs> มา ธีมคุณหนูเป็นไง คุณหนูไม่ไหวเห็นปะ <laughs> โอ้ชอบชอบโอ้ยหนูชอบค่ะ ดู ไหนโชว์หน้าหน่อยสิคะ
ปิดฟัง
เอาผิดฝั่งอีกค่ะ โชว์หน้าหน่อยค่ะ คุณหนูไม่ไหว ดูเหมือนแมวผู้ดีไหม เดี๋ยวโชว์ให้มันเต็มตัวหน่อยมองไม่เห็นเลย จับอุ้มหน่อย อุ้มอุ้มนี้ให้มันเห็นหน้าหน่อย ไหน โชว์หน่อย โอ้โห เล่นตัวเหลือเกิน โชว์หน่อย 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 คุณหนูไม่ไหวดู
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I